ขอเสียงหน่อยแล้ว พี่ยกไว้ค่ะวัยรุ่น มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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  โยกไปค่ะ มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันเจ้าชู้จังเธอมองมาทำไมตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอน่ะคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคิดนึกแล้วอยากจะบอกรัก มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันเจ้าชู้จัง
คนสวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองให้ไกลเห็นทุกวันเธอเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฉันนั่งฝันนอนเพ้อพอคิดถึงเธอเราใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นยังไงเป็นยังไงแฟนคุณจะมีหรือไม่มีผมไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรเป็นยังไงมายังไงสวยเออมีไงมาเดินคนเดียวไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะรู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงง
เยอะมากใครเต้นได้ลุกขึ้นเต้นได้เลยนะจ๊ะ มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จัง
เธอมองมาทำไมตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคิดนึกแล้วอยากจะบอกรัก ฉันไม่รวยไหมหล่อแต่ใจข้างในไม่ฝ่อพบกันหน่อยรับรองไม่ทำไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพอคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นคนสวยยิ้มให้สักนิดให้ฉันได้เก็บไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นยังไงมายังไงแฟนคุณจะมีหรือไม่มีผมไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรเป็นยังไงมายังไงสวยเอ่ยมีไงมาเดินคนเดียวไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะรู้จักมองคุณมานานก็เลยอยากทัก ไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะรู้จักเดินตามมาเลยไม่ต้องจับเป็นงง
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 เธอมองมาทำไมตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตารู้ว่าเธอน่ะคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคือนึกแล้วอยากจะบอกรักลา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 
จัง ไงไปจบท่านั้นได้อะ
โอ้โหหอมเลยดิ
ไม่หยุดเลยอะ
มีหนึ่งคนยังไม่จบ
จะบอกว่าช็อตเนี้ยฝึกมานานมากเลยนะ
ฝึกมานานมาก
ให้ดูอีกที
เออต้องจบสวยถูกป่ะ
เกาหลีไงต้องมีความหอมนิดนึง
เออ
มันได้อารมณ์มันได้อารมณ์แบบเน็ตไอดอลสาวอะไรอย่างนี้
ถูกต้องอารมณ์แบบแบบ girl group girl group girl group
girl group girl group
girl group ได้อยู่แต่ถ้า girl group อ่ะมันจะออกแบบเอ๊ะยังไง girl group อ่ะชื่อน่ากลัวนะ
ไม่ก็เขา girl group ใช่ไหมแล้วก็ girl group ไง
เออก็จะ
กรุ๊ปอย่างเดียว
แปลกๆ
นักกรุ๊ปหรือเปล่า
ไม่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 อ่ะ
เอาเอาไหนขอเสียงลูกมะพร้าวหน่อยเด้
ขอเสียงลูกเม่นหน่อยทีเนี้ยโอ้โห
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไหนไหนขอเสียงลูกเม่นกับลูกมะพร้าวรวมกันหน่อยเร็ว
ตายนี่พวกเราลูกดกกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลูกเยอะมาก
ตายคลอดกันมายังไงเนี่ยฮะ โอ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะทั้งลูกมะพร้าวแล้วก็ลูกเม่นที่ทำให้เกิดเราสองสองคู่อุ้ยจะบอกว่าเราสองคนไม่ได้นะคะเพราะเรามีถึงสองคู่เลยวันนี้
สองคู่ค่ะ
จ้า
เออ
สเต็ปซิลต้องเข้าแล้วนะ เดี๋ยวซื้อแจกเลยหมดนี่ เก่งมาก ไม่ขาย
เสียงดีกันมากเลย เจ็บคอแทนเลยเอาจริง
โอ้โห เก็บกดมาจากไหนเนี่ย อย่ากดดันดิ เดี๋ยวบอสต้องทำคอนเสิร์ตให้อีกเนี่ยกรี๊ดกันขนาดเนี้ย
เด็กๆเด็กๆมาถึงตาของพ่อกับแม่แล้วลูก กลับเข้าบ้านจ้า
อ๋ออ๋อ
มาทวง
แปลกๆแล้ว
จ้า
กลับเข้าบ้านได้แล้วเนาะ
เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย
ดึก แล้วลูกไปไปหลับไปนอนได้แล้ว
พ่อกับแม่มาตามแล้วค่ะ
มันถึงเวลาของรุ่นใหญ่แล้วหนู
เออ เอางี้ดีกว่า ถือว่า ตอนแรกก็กะว่าจะขอบคุณไม่ขอบคุณแล้ว
เขาไม่
รอบนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับคู่พ่อคู่แม่ดีกว่า
ให้ขอบคุณแล้ว
ไปสนุกกันต่อเลยค่ะ